สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่กันอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับสาขาหนึ่งตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราพบกับคูโบต้า L3608 นั่นเองนะครับผมคันนี้จดทะเบียนปี 56 นะครับลูกค้า ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ ในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมนะครับวันนี้เรานำเสนอกับ36แรง L3608 นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับใบมีดคานบนด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับ เป็นงานลงนาได้เหมาะมากเลยนะครับยางดี4เส้นเก็บงานสีชุดใบมีดด้านหน้าสีฝากระโปรง เรียบร้อยเช็คระบบคานหน้าเรียบร้อยนะครับ ใบมีดคันบนนะครับมีการต่อ ปากด้านนอกนะครับอันนี้จากเจ้าของเดิมเนาะ จะกว้างขึ้นมานะครับ จะไม่เหมือนคู่ตัวนะครับ แม่เข้าใจทำจริงอยากได้ปากกว้างๆขึ้นมาอีกหน่อย ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับคันนี้เหมาะงานลงนามากนะครับ ลงนาได้สบายๆยางดีนะครับ4เส้นเลย เช็คระบบไฟเรียบร้อยนะครับด้านท้ายนะครับ เช็คลูกหมาก ตัดต่อลูกหมากเข็นลากใหม่นะครับ เรียบร้อยเช็คเรียบร้อย ใบมีดคันบนนะครับแล้วก็โรตารี่นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ 315,000 บาทกับคูโบต้า L3608 รถปี 56 นะครับจะขึ้นตัว SP อยู่แล้ว นะครับระบบ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเดินหน้าถอยหลังอยู่ข้างลำตัวนะฮะ36แรงม้า เครื่องยนต์3สูบนะครับ Direct Injection นั่นเองนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ มาทดลองขับกันได้นะครับส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกเนาะ นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ใส่สปริงซิ่งอีกแล้วครับคันนี้ เคลื่อน4ล้อใช้งานได้ปกตินะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ใบมีดด้านหน้าคันบนพร้อมโรตารี่นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้กับ36แรงม้าปี56นะครับ โทร 087-522-3883 095-339-9988 เปิดทำการทุกวันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ